สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เจอกันเช่นเคยนะคะ กลับมาเจอกัน เช่นเคยสำหรับหวยลาวงวดวันที่ สิบหก เดือน สอง หกห้า นะคะ หวยลาวงวดวันที่ สิบหก เดือน สอง หกห้า ก็จะเป็นสูตรคัดพิเศษนะคะ สูตรคัดพิเศษ สอง ตัวบนล่าง แล้วก็ สาม ตัวตรงโต๊ดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดจะมาสรุปงวดวันที่ สิบสี่ ให้รับชมกันก่อนนะคะ งวดล่าสุดที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวไปรับชมงวดวันที่ สิบหก นะคะ อ่า งวดวันที่ สิบหก นะคะ สิบหก เดือน สอง หกห้า ก็จะเป็นสูตรคัดพิเศษนะคะ สูตรคัดพิเศษ สอง ตัวบนล่างนะคะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอย้ำว่าเป็นเพียงแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตามรับชมนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ สำหรับงวดวันที่ สิบสี่ นะคะ แอดจะมาสรุปให้รับชมกันนะคะว่าเข้าตัวไหนหลุดตัวไหนนะคะสำหรับสูตรคัดพิเศษงวดล่าสุดนะคะ งวดวันที่ สิบสี่ เดือน สิบสอง หกห้า นะคะ เราจะมาสรุปให้รับชมกันเนาะ ก็ยินดีกับ เอฟ ซี นะคะ หลังจากที่แอดยังไม่ไม่ได้ลงแนวทางนะคะ มา สองสาม งวดนะคะ แอดมาลงงวดวันที่ สิบสี่ งวดแรกเนาะ ก็เข้าตรงๆเลยนะคะ เข้า หนึ่งแปด ตรงๆนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาสรุปชุด หก ตัวให้รับชมกันก่อนเนาะ เลขที่ออกนะคะ เลขที่ออก แปดสองหนึ่งแปดสามเก้า นะคะ ชุด หก ตัว แปดสองหนึ่งแปดสามเก้า นะคะ ส่วน สาม ตัวบนนะคะ แปดสามเก้า นะคะ สองตัวบน สามเก้า สองตัวล่าง หนึ่งแปด นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ว่าเข้าตัวไหนเนาะ ก็เข้าตรงๆเลยนะคะ หนึ่ง หนึ่งแปด นะคะ หนึ่งแปด ตรงๆนะคะ หนึ่งแปด ล่างนะคะ หนึ่งแปด ล่างตรงๆนะคะ อ่า ส่วน สาม ตัวเนาะ เกือบแตก สาม ตัวนะคะ ของ ของเรา เจ็ดสามเก้า นะคะ เจ็ดสามเก้า อ่า เลขที่ออก แปดสามเก้า ผิด เจ็ด กับ แปด นะคะ ผิดแต้มเดียวเนาะ เลขที่ออก สาม ตัว แปดสามเก้า ส่วนของเรา เจ็ดสามเก้า นะคะ เสียดายมากเลยนะคะ สำหรับ อ่า สามตัวนะคะ เกือบเข้าเนาะ ผิดไปแต้มเดียว เจ็ดกับแปด เนาะ เสียดายนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แก้ตัวใหม่เนาะ สรุปแล้วก็เข้าหนึ่งแปดตรงๆนะคะหนึ่งแปดล่างเนาะแล้วก็เกือบแตกสามตัวตรงนะ แล้วก็กำลังวันนะคะ กำลังวันก็เข้า สามนะคะเข้าเก้าตรงๆเลยนะคะเข้าสามเก้าบนตรงๆนะคะกำลังวันเนาะสามเก้าตรงๆแล้วก็เข้าหนึ่งนะคะ เข้าหนึ่งแต่เสียดายไม่มีแปดนะมีเจ็ดเนาะโอ้ ผิดไปแต้มหนึ่งนะคะ แล้วก็มีหกมีเจ็ดเนาะของเลขที่ออกสองตัวล่างก็หนึ่งแปดของเรามีมาหนึ่งนะมีหนึ่งแต่ไม่มีแปดเนาะ เราก็มาเข้าหนึ่งแปดตรงๆนะคะเข้าตัวเน้นนะเข้าตัวเน้นตัวเจาะหนึ่งแปดตรงๆส่วนสามตัวก็เกือบแตกสามตัวผิดแปดกับอ่าเจ็ดเท่านั้นนะคะเลขที่ออกก็เจ็ดแปดสามเก้าเนาะเสียดายนะคะ ส่วนกำลังวันก็เข้าสามตัวนะคะ เข้าสามเก้าตรงๆแล้วก็เข้าหนึ่งเนาะ ก็ยินดีกับ เอฟ ซี นะคะยินดีกับ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะคะก็เข้าเลยนะคะสำหรับงวดแรกของแอดนะคะที่หยุดมาสาม สามงวดเนาะสองสามงวดที่แอดไม่ได้ลงแนวทางนะคะงวดแรกก็เข้าเลยปังเลยนะคะเดี๋ยวเรามาตามต่อนะคะ เราก็สรุปงวดวันที่สิบสี่ล่าสุดที่ผ่านไปแล้วนะคะที่ผ่านมาแล้วแล้วมาตามต่องวดวันที่สิบหกนะคะ แนวทางงวดที่สิบหกเดือนสองหกห้านะคะสิบหกเดือนสองหกห้าหวยลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษนะคะสูตรคัดพิเศษสองตัวบนล่างนะคะ สูตรคัดพิเศษสองตัวบนล่างสามตัวตรงโต๊ดนะคะมีทั้งหมดสามหางนะคะสามตัวนะคะงวดที่แล้วก็เกือบแตกสามตัวเนาะ เสียดายนะคะแล้วก็มีกำลังวันนะคะมีจะจะมีกำลังวัน งวดที่แล้วเข้ากำลังวันนะคะเข้าสามเก้าตรงๆเนาะ ค่ะ คู่แรกนะคะสำหรับแนวทางงวดวันที่สิบหกนะคะคู่แรกเนาะ แปดสองนะคะ สองสี่ หนึ่งสอง สี่สี่นะคะ หกแปด ห้าสามหกแปดห้าสาม หกห้านะคะ หกแปดห้าแปดนะคะหกแปดห้าแปดเมื่อกี้แอดบอกห้าสามเนาะต้องขออภัย หกแปดห้าแปดแล้วก็หกห้านะคะแล้วก็ ห้าสามนะคะ แปดแปดสองสองสี่หนึ่งสองสี่สี่หกแปดห้าแปดหกห้าห้าสามนะคะสำหรับอ่า แนวทางสองตัวบนล่างนะคะสำหรับสามตัวนะคะสามตัวตรงโต๊ดจะมีทั้งหมดสามหางนะคะ สาม ห้าสามสี่นะคะ สอง สี่สี่นะคะ แปด สี่ เก้านะคะ แปดสี่เก้านะคะอันนี้คือเลขแปดนะคะแปดสี่เก้า งวดที่แล้วเกือบแตกนะคะเกือบแตกสามตัวนะคะสามตัวตรงเลยนะคะสำหรับแนวทางนะคะ กำลังวันก็จะมีหกตัวนะคะแอดจะใส่ให้ให้หกตัวนะคะมีสาม เจ็ด สอง หก ห้า สี่นะคะ เจ็ด สามเจ็ดสองหกห้าสี่สามเจ็ดสองหกห้าสี่นะคะสำหรับกำลังวันนะคะ แนวทางวันที่สิบหก เดือนสองหกห้าหวยลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษสองตัวบนล่างนะคะแปดสอง สองสี่หนึ่งหนึ่งสองสี่สี่หกแปดห้าแปดหกห้าห้าสามนะคะสามตัวตรงโต๊ดห้าสามสี่สองสี่สี่แปด แปดสี่เก้านะคะแปดสี่เก้าอันนี้คือเลขแปดนะคะแอดเขียนไม่สวยเนาะต้องขออภัยนะคะแนวทางก็สามเจ็ดสองหกห้าสี่สามเจ็ดสองหกห้าสี่นะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอลาก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ